วันนี้เราจะมารีวิวสกุชชี่ที่เซลล์นะคะชิ้น จาก 25 บาทเหลือ 20 บาทเท่านั้นนะคะ ชิ้นแรกเป็น แพนด้าบันหน้าสีชมพูนะ slow มากเลยนะอันเนี้ย แล้วก็เป็นบันเดทามะ slow แล้วก็เป็นบัน หน้าปอมปอมปูรินนะ อันนี้ slow ที่สุด slow มากๆเลยนะอันเนี้ย บันแก้มแดงนะ อันนี้เนื้อจะนุ่มแล้วก็ slow ด้วย แล้วก็เป็น กุเรธามะ ปังแผ่นปอมๆนะ อันนี้ไม่ค่อย slow นุ่มๆ ชิ้นนี้ slow นะ รายละเอียดการสั่งซื้อนะคะ 0947847874 รับธนาคารไทยพาณิชย์และวอลเล็ตนะคะ สั่งเล่นหรือไม่โอนประจาน รอบส่งของคือวันเสาร์และวันที่ว่างเท่านั้นนะคะ IG สกุชชี่แป้งเท่านั้นนะคะ